สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา เจ บี นะครับแปดสิบสองวันแล้วนะครับข้าวเริ่มเหลืองนะครับก็อย่างที่ต้อมเคยทำคลิปบอกนะว่านกกระจาบลงเยอะนะครับก็หาตะข่ายมาดักเอานะครับต้อมก็ได้ดูตะข่ายมาดักนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับ อ่าช่วยได้เยอะเลยนะครับก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของตัวยาที่ฉีดตั้งแต่ข้าวท้องอ่ะตัวยาที่เกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำเนี่ยว่าอ่าใช้ตัวไหนดีที่สุดนะครับแนะนำต้อมมาทำคลิป <coughs> ทุกคลิปเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของยาช่วงข้าวตั้งท้องอ่ะ อ่ามีตัวไหนบ้างครับที่ใช้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำได้นะครับที่ต้อมใช้ต้อมใช้ของออติว่ากับอามูเล่นะครับที่ใช้บ่อยๆเลยนะครับแต่เขาก็มีอีกสองตัวนะครับที่ ที่อ่าทางร้านแนะนำต้อมมานะครับแต่ต้อมยังไม่เคยใช้นะครับแต่ได้เข้าไปดูได้อ่าเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับมีตัวไหนเพิ่มมาก็คือต้อมใช้ออติว่าในช่วงข้าวท้องใช่ไหมครับแล้วพอข้าวอ่าสลัดเกสรหรือรับก้มเนี่ยต้อมใช้เป็นของอามูเล่นะครับเขาจะช่วยนะถ้าเป็นของออติว่าเนี่ยเขาจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อราแล้วก็เม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำเนี่ยสาเหตุที่เกิดก็คือว่าถ้าช่วงข้าวตั้งท้องเราไม่ฉีดเนี่ย อ่าต้นข้าวเขาจะเขาจะเป็นเชื้อราเขาจะเป็นจุดมันจะดำแล้วพอเม็ดออกมาเนี่ยมันเม็ดเม็ดจะดำเม็ดจะลายนะครับที่เรามาเห็นก็คือว่าตอนข้าวเขาออกแล้วเนี่ยทำไมเม็ดถึงดำถึงลายนะครับทำไมไม่ใสไม่สวยนะครับเพราะว่าเขาฉีดช่วงข้าวตั้งท้องส่วนอามูเล่เนี่ย เขาฉีดช่วงข้าวสลัดเกสรนะครับข้าวสลัดเกสรหรือหรือนะครับหรือเราจะมาฉีดช่วงรับก้มทีเดียวก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะคืออามูเล่เนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของใบธงสวยนะครับน้ำหนักเมล็ดนะครับชุ่มฉ่ำนะครับทำให้เรามองดูแล้วสวยนะครับคือถ้าฉีดเกินอัตราเกินสิบซีซีเนี่ยมันจะมีมีผลไหมต้อมว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีหรือเปล่าแต่ต้อมใช้แค่ไร่ละสิบซีซีนะฉีดอะนะครับต่อหนึ่งไร่นะครับเขาก็จะช่วยได้เยอะ นะครับช่วยทำให้เกี่ยวกับเรื่องของเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำเม็ดใสเนี่ยได้นะครับเขาเป็นยาเชื้อรานะครับ คือเคยใช้นะครับแล้วมันมีอีกสองตัว ที่ทางร้านแนะนำต้อมมาก็คือของอาคาเพลาซิสเต็มนะครับไอ้ตัวเนี้ยฉีดช่วงข้าวตั้งท้องเขาบอกนะครับว่าฉีดช่วงข้าวตั้งท้องเนี่ยจะดีจะเหมือนออติว่าแหละครับแต่ แต่บางบางเจ้าก็บอกว่าฉีดในช่วงของข้าวอ่าตั้งท้องตะหลังจากตากเกสรเสร็จแล้วนะครับหลุดเกสรแล้วก็มารับก้มฉีดได้ยาวเลยนะครับฉีดได้สามช่วงเลยนะครับ คือต้อมไม่เคยฉีดก็เลยไม่รู้แต่พี่ๆอ่ะทางร้านเขาแนะนำต้อมมาไงก็ว่าเออมีตัวนี้เพิ่มมาอีกแล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือของ เอ ที เอส เอ ที เอส เนี่ยอ่าร้านก็แนะนำเหมือนกันบอกลองสลับตัวยาดูไหมนะครับตัวนี้ฉีดได้นะครับคือหนึ่งขวดเนี่ยก็ฉีดได้ประมาณ แปดถึงสิบไร่อะไรประมาณเนี้ยอ่าหนึ่งขวดนะของ เอ ที เอส นะห้าร้อยซีซีนะครับคือของออติว่ากับอามูเล่สองร้อยห้าสิบเนี่ยต้อมฉีดเนี่ยอยู่ใน rate ประมาณเจ็ดไร่นิดๆเนี่ยเจ็ดไร่หนึ่งงานสองงานอยู่เนี้ยประมาณสิบไร่อะฉีดได้นะครับสิบไร่ฉีดได้เลยนะครับเขาก็จะช่วยนะครับคือยาทุกตัวต้อมบอกว่ามันดีทุกตัวนะครับมันอยู่ที่จังหวะข้าวของเราจับช่วงไหนเราชอบแบบไหนถามว่าออติว่ากับอามูเล่เนี่ยโอเคไหมมันก็โอเคนะต้อมใช้มาตลอด แต่ยังไม่เคยเปลี่ยนตัวดูนะครับก็ไม่แน่เดี๋ยวดูก่อนอาจจะเป็นฤดูกาลหน้าอาจจะลองใช้ดูบ้างนะครับราคาไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ นะครับไม่ห่างกันมากนะครับ ส่วน อ่าข้าวอ่าอย่างของต้อมเนี่ยข้าวออกเหลืองหน่อยๆเนี่ยจำเป็นต้องฉีดยาไหม อ่าเราต้องดูที่แปลงนาครับส่วนใหญ่ข้าวเหลืองแบบนี้แล้วนะครับส่วนใหญ่นะเขาไม่ค่อยฉีดถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าเพลี้ยกระโดดลงหนอนกอลงนะครับเพราะส่วนใหญ่สองสองเรื่องหลักๆเลยนะครับถ้าข้าวอย่างอย่างต้อมเนี่ยอย่างในรูปเนี่ย อ่าก้ม ก้มแล้วเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เพลี้ยกระโดดจะลงนะครับแล้วก็หนอนกออันเนี้ยก็อยู่ที่แต่ละพื้นที่ว่าจะฉีดกันรอบสุดท้ายอีกไหมอีกรอบหนึ่งเปล่าถ้าไม่ฉีดก็ปล่อยยาวเลยยันเกี่ยวนะครับก็แล้วแต่นะครับเทคนิคใครเทคนิคมันเพราะว่าต้อมอ่ะ ไม่สามารถที่จะแนะนำว่าต้องฉีดหรือไม่ฉีดได้นะครับให้พี่ๆน้องๆอ่ะสังเกตข้าวเอานะครับว่าข้าวอ่ะเป็นแบบไหนนะครับเราฉีดยาตามระบบหรือเปล่าถ้าเราฉีดยาตามระบบอ่ะต้อมว่าปัญหาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นะครับปัญหาจะน้อยนะครับแต่ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเรามาฉีดที่หลังมาแก้ต้อมว่ามันไม่ค่อยทันพอมันไม่ค่อยทันมันเสียหายไปแล้วใช่ไหมครับพอมันเสียหายปุ๊บ ข้าวเนี่ยโดนเพลี้ยกระโดดต้อมไปเห็นมาทุ่งนึงเดี๋ยวต้อมจะไปดูนะครับเห็นเขาบอกว่า อ่าลามจากจะลามตั้งแต่ไร่นึงอ่ะตอนนี้หลายไร่แล้ว ข้าวเหลืองนี่แหละครับลามไปประมาณสัก เกือบสิบไร่แล้วมั้งน่ะ เออห้าไร่หกไร่แล้วมั้งต้อมเห็นแต่ยังยังไม่ไปดูเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขาเข้าใจว่าเป็นเชื้อรา นะครับมันเป็นเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับคือปล่อยไม่ได้ครับถึงแม้ข้าวเราจะเกี่ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรเนี่ยฉีดครับต้องฉีดยังไงก็ต้องฉีดนะครับ คือถ้าไม่ฉีดเนี่ยมีปัญหาแน่นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเพลี้ยกระโดดรุนแรงจังเลยนะครับฤดูกาลเนี้ยรอดจากบัวมาได้ก็เจอเพลี้ยกระโดดเราก็ต้องดูข้าวถ้าเราอ่าแหวกข้าวเดินอย่างต้อมเนี่ยเย็นมาต้อมจะเดินดูในแปลงนาเดินลุยไปดูเลย นะครับเดินดูเหยียบมั่งไม่เหยียบมั่งต้นข้าวเนาะก็ถ้าเราลงไปเดินดูหรือสลัดแหวกข้าวดูอ่ะเราจะรู้นะครับถ้ามีเนี่ยเตรียมจัดการได้เลยแต่ต้อมอ่ะไม่อยากให้มีต้อมใจต้อมก็คือว่าจะ อ่าฉีดไปก่อนนะครับ ฉีดเลยนะครับ ฉีดไปเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องอ่ารอฉีดตอนเขาอ่าเป็นแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยเนาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกยาเชื้อราเม็ดลายเม็ดด่างเม็ดดำเนี่ยเอาตัวไหนดีออติว่าอามูเล่เอเทียสนะครับอาราพคาซิสเต็มนะครับหรืออะไรตัวไหนเนี่ยตามตามใจได้เลยนะครับ ช่วยได้สี่ตัวนี้จัดการได้เลยนะครับต้อมว่านะไอ้สองตัวร้านค้าก็แนะนำต้อมมาเหมือนกันนะครับ แต่ต้อมใช้ออติว่ากับอามูเล่มาตลอดนะครับฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนนะครับ เร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้ง หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel นะครับ หรือเข้าไปในช่องทางของ YouTube นะครับ ลุงตีตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube เหมือนกัน เข้าไปสอบถามลุงเขาได้นะครับ ลุงมีทั้งตัวยาอ่าย่อยสลายฟางข้าวอ่าข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวเนี่ยอ้าวพันธุ์ไหนดีนะครับทำฤดูกาลหน้าเนี่ยต้อมเคยปรึกษาลุงมาตลอดนะครับ แล้วก็ตัวของฮอร์โมนนะครับ ช่วยเสริมประสิทธิภาพเนี่ย แช่ข้าวตั้งแต่แช่ข้าวยันอ่ารับก้มเนี่ยลุงมีทั้งหมดนะครับ หรือจะเข้าไปอ่าดูที่ว่าอ่าแถวเนี้ยอ่าเขาใส่ปุ๋ยฉีดยายังไงนะครับ ก็เข้าไปปรึกษาลุงเขาได้นะครับ โทรหาลุงเขาได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ลุงตีตะวันแดงครับ